สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เนี่ย เราก็ มารีวิว อีเวนต์จี้เครื่องราง ไม่ใหม่ดิเป็นจี้เครื่องรางในเทศกาลวาเลนไทน์ของประจำปี 2023 นี้นะก็จะเป็นจี้เลหลังนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีจี้อะไรบ้างไปกันเลย จี้ที่เข้ามาเลหลังในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมี วาเลนไทน์พิทักษ์ดับเบิลวิงหมวกอาร์คชิล เดินก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศ อุปกรณ์เขียนบนเรืออวกาศจีนี้ไม่ได้มานานมากนะ โดนก๊อปปี้แม่เหล็ก บันนี่หมัดแห่งความรัก แล้วก็เมื่อเราสะสม3 4 5เมื่อเราปิด5จี้นี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เอา5จี้นี้มาเพื่อที่จะมารับ ช็อกโกแลต ร้อนแมวเหมียวซึ่งถ้าเราแลกไปแล้วเนี่ย จี้ของเราก็จะไม่หายไปนะ ซึ่งถ้ามีอันนี้เนี่ยถ้ามีโจโก้ร้อนแมวเหมียวเนี่ยครบ3ชิ้นเราสามารถที่จะเอามาแลกเป็นลูกบาศก์เลือกวาเลนไทน์เจื้อกำลังพิเศษ S บวกได้ซึ่งในนี้ก็จะมี Red Monster มีถุงมือไททันแล้วก็จะมีปืนฟองสบู่หมีเกิดความสงสัยอะ เปอร์เซ็นต์ของจี้แต่ละจี้ที่เข้ามาใหม่เอ้ยที่เข้ามาเลนหลังเนี่ย มันเท่ากับอันเดิมปะอะเราลองยกตัวอย่างสักหนึ่งจี้ดิอันนี้ อุ้ย80เลยเหรอ อ่ะถุงมือขอ แบบ dark เนี่ยจะเป็น 85% แบบวาเลนไทน์กับแบบซูเปอร์เป็น 80% แต่อันธรรมดานั้นไม่ขึ้นว่ะ อันธรรมดา 75% ป่ะ อันนี้ limited edition เหมือนกัน 45 ถ้าเรามาเพิ่ม 90 ดูด 45 ถ้าเรามาเพิ่ม แล้วก็ 90 สรุปผลได้ละบางจี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่บางจี้นะที่มันเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแต่ไม่รู้ว่าทุกที่หรือเปล่า ก็ แล้วก็มีอีเวนต์รับเพชรด้วยนะก็ วิธีการได้เนี่ยก็คืออันนี้เราสามารถที่จะ login ได้พระ1วันต่อ1ครั้ง แล้วก็อันที่2เนี่ย มันก็จะเป็นกล่องสุ่มนะฮะที่เราจะมีโอกาสที่จะได้รับอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ ซึ่งวันนี้ฉันเล่นไปแล้วฉันเล่นไปแล้วฉันก็ได้ไอ้เจ้านี่มา คือไปดูเปอร์เซ็นต์มาแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือจะเป็น40 30แล้วก็30แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า30 60 60 40 100โอเค100เป็นพอดี ก็วิธีการได้กันเนี่ยก็คือเราจะต้องไปเล่นอะไรก็ได้2ครั้ง เดี๋ยวทำไมเขาว่าครั้งมันมีนอนหนูขึ้นวันด้านหลังวะตรงนั้นอะเห็นปะ เราก็จะได้รับตั๋วอันนี้นะวันละครั้ง งงปะ ไม่งง โอเค แล้วก็ในอีเวนต์นี้เนี่ย มันก็จะมีเป็น ล็อกอิน กี่วันวะ32 วันเพื่อที่จะ ได้รับเพชรนั่นแหละ คือเสียดายมาก ตอนแรกนึกว่าไอ้ล็อกอินอันเก่าหายไปเนี่ย นึกว่าล็อกอินอันใหม่เนี่ย มันจะเป็นของเจโว แต่ว่าก็ อย่าไปหวังได้เจบอลอ่ะ ไม่เห็นเข้ามาสักทีนึง อย่าไปหวังวันนี้คือแบบคือเริ่มจะเลิกหวังแล้วอะ ก็ได้รับเพชรสูงสุดประมาณ 4,000 เพชรนะฮะ ก็ในตารางนี้ก็จะเป็น 500 1,000 1,500 2,000 ใช่ปะ 2,000 ด้านข้างอีกประมาณ 3,000 4,000 แล้วก็อันนี้คือเป็นล็อกอินใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เล่น วิธีการเล่นก็คือเล่นแพ้ที่ลูกร้านค้าลูกกวาดวาเลนไทน์ 50 ครั้ง แล้วก็อีเวนต์สุดพิเศษมาแล้วก็อีเวนต์กรอกโค้ดนะฮะ ก็ โค้ดนั้นก็ประมาณนี้เลย โค้ดนั้นก็ประมาณนี้เลยก็ กรอกให้หน่อยได้ไหม ขอละ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ น่าสนใจแต่ว่าต้องมีตัวละครและมีจี้ระดับหนึ่งแล้ว อันนี้น่าสนใจมากๆ แต่ว่า ไม่มีแต่หรอกมันไม่มีแต่คือมันโหดอะจี้นี้น่ะ ก็ถ้าใครแบบว่ามีไกอาอะไรเงี้ย คืออีเวนต์นี้คือทำได้เลย ทำแล้วแบบ พอปุ๊บแบบก็คือได้เล่นได้เลยอะถ้ามีแบบว่าไอเรืออวกาศ สร้างโลอันหนึ่งอะคือเล่นได้เลย เนี่ยปิดอันเนี้ยไปเปียก ปิดหมวกอาร์คชิล ปิด โดนก็ปี้แม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย สองอย่างนี้คือเล่นได้เลย คือ มันมีจี้หนึ่งที่ฉันอยากเล่นมากอยากเล่นมากๆเลยก็คือโดนก๊อปปี้แม่เหล็ก คือฉันจะทำดีไหมอะ กดหนึ่งทำกดสองไม่ทำโอเคทุกคน คืออยากได้จี้นี้มากๆอ่ะ เล่นกับตัวในอนาคตได้ไหมอย่าพูดถึงตัวในอนาคตเลยส้ม ตัวในอนาคตมัน ช่างมันเถอะ คือตัวละครที่เล่นอยู่เล่นยังเล่นได้อยู่นะกับตัวจี้นี้นะก็จะมีเป็น ไกอาแล้วก็ ไกอา แล้วก็ไกอาอีกทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะ ตัดสินใจละ เราจะสุ่มสัก400ถ้า A บวกไม่มา2อัน คือไม่ทำ400นะ แค่400ผัด400เพชร ป๊าบ ไม่ใช่แฮะ อันเดียวอันเดียวเองอันเดียวเอง มันแค่อันเดียวส้มมันแค่อันเดียว ป๊าบ โอ้โห ฮันน่า หุยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ อ่ะพอแล้วกัน ขอพอแล้วกัน เพราะว่ารู้จักสภาพน่าจะล็อก โอเค แล้วได้ออฟแสกอันนี้มาแล้วนะฮะ แต่ว่าเราทำต่อแล้วบอกอีกเรื่องหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละก็บ๊ายบายทุกคน ไปละ บ๊ายบาย